ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบนะครับผม วันนี้ช่างกบ จะพามา ดัดแปลงหรือ modify ชุด power supply ชุด supply ของ ที วี แอล จี นะครับ แอล จี รุ่นนี้เป็น แอล จี รุ่นอะไร สามสิบสอง นิ้วนะครับ นี่ครับผม สามสิบสอง แอล เอ็ม ห้าห้าศูนย์ บี พี ที เอ นะครับผม บี พี โอ อ่า ไฟทำไมเป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งครับ ครับผม พอดีเปลี่ยนเป็นหลอดไส้ หลอดเมื่อกี้มันมองไม่ค่อยเห็น อ่า เป็นแบบสลัว แป๊บนึงโอเคครับ นี่เป็นหลอดร้อยวัตต์นะครับผม ร้อยวัตต์ หลอดไส้ ครับผม ดูไปแล้วนะ พอดีว่า อืม ทำไมช่างกบถึง มีไฟแบบนี้ เพราะว่าตัว ไอ ซี ช่างกบได้หา ใน ร้านที่เคยซื้อแล้วก็เคยสั่งอะไร มีเกือบทุกรุ่น สองร้าน แต่ว่า ไม่มีนะครับผม ไม่มี เลยไม่รู้จะหายังไง แป๊บหนึ่งครับผมให้ดู ไม่มี Data Sheet ก็เลยไม่รู้ว่ามันนี่ครับเบอร์ของมันนะกับหัวกับหาง ดูแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ มันเขียนว่าอะไรอ่าเดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ไอ้ไอ้ ยางสนนะครับ นี่ตรงนี้ สามสองอะไร สาม เอส สองสี่หนึ่ง ซี เอ ช่างกบได้ถาม อ่า เป็น ไอ ซี ฟันหลอครับ ขาไม่ครบ ช่างกบได้ถาม ถามทางร้านแล้ว นี่ขาไม่ครบ ขาว่าง ทางร้านแล้วทางร้านเขาบอกว่ายังไม่มีเข้ามา เบอร์นี้ยังไม่มีเข้ามา สองร้านเลยนะครับ ช่างกบก็ไม่รู้จะหาที่ไหน เพราะว่าสองร้านนี้เคยซื้อประจำครับผม เก็บปลายทาง แล้วก็ถ้าเปลี่ยนการเปลี่ยนบอร์ดอย่างเงี้ย มีนะครับ มี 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 บางร้าน ก็พัน พันหนึ่งร้อยบาท ยังไม่รวมส่ง บางร้านก็เก้าร้อยเก้าสิบ ก็ยังไม่รวมส่ง ก็พูด พูดถึงประมาณหลักพันขึ้นนะครับผม แล้วก็ยังไม่ ไม่ได้รวมค่าช่างด้วย ลูกค้างบไม่มีงบน้อย งบไม่เกินพัน ก็เลยซ่อม หาซ่อมไม่ได้ เลยบอกว่า เอาแบบนี้ ถ้าซื้อบอร์ดใหม่มันมันราคามันเกินอยู่แล้วแต่ถ้าหาอะไหล่มันหาไม่ได้ หาไม่ได้ ถ้าไปซื้อบอร์ดมือสอง ยังไงยังไงก็อยู่พันนะ อาจจะเกินพันอยู่แล้ว บางบางเคยถามบอร์ดมือสองเขาขายที่เท่าไหร่อ่ะ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยห้าสิบยังไม่รวมส่งนะครับ ยังไงก็เกินพันนะครับผม ต้องมีเราต้องบวกประกันด้วยไงถ้าเกินพันถ้าไม่เกิน ก็เลยคุยกับลูกค้าว่าเออโมนิฟาย อาจจะไม่ทนนะ แต่ช่างกบเคยเคยทำแล้วมันได้เป็นปีเลยนะครับได้เป็นปี เฉพาะที่วงจรช่างกบเคยลงไว้แล้วนะ อ่าที่ว่าโมนิฟายใส่ power pack อะ แต่ถ้าเป็นเดิมๆมันอันนี้ยังไม่เคยทำนะครับยังไม่เคยทำเรามาดูกันว่า ทำแบบไหน อ่าอย่างนี้นะครับผมก็คือ อ่าสีแดงก็ต่อตรง ขาเด่นขาเด่นเหมือนเดิมสีดำก็ต่อขาซอสนะครับ ตามนี้อันเป็นรูๆนี่เป็นขาเกตนะครับผม ส่วนอ่าอ่าส่วนมาก power supply ทุกรุ่นจะมี opto อยู่แล้วอ่ามี opto ครับ opto ให้ดู อธิบายฟังเลยมี opto ฝั่งฝั่งฝั่งกราวเย็น กราวเย็นมันจะเป็นขาหนึ่งกับขาสองกราวร้อนมันจะเป็นขาสามขาสามข้างล่างขาสี่ข้างบน ขาสามตรงนี้ตรงนี้ขาสามตรงนี้มันต่อไปถึงไหนของ power pack ช่างกบต่อไปที่ขาสอง ขาสอง จากขาสามมาต่อที่ขาสอง ไอ ซี ที่อยู่ใน power power pack นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ นี่ตรงนี้ขาสอง ต่อตรงนี้ เป็น ไอ ซี ยู ซี สามแปดสี่สามนะครับขาสองก่อนเข้าขาสองช่างกบได้ต่อ ต่อ อาร์ หนึ่ง เค อาร์ หนึ่ง เค อนุกรมอนุกรมก่อนเข้าขาสองนี่ครับ อาร์ หนึ่ง เค นะครับ อันนี้ขาสามนะครับไปเข้าขาสอง ไอ ซี ส่วนขานี้ขาสี่ คือตัด opto นี่ตัดตัดออกจากวงจรเลยนะครับเอาไว้แค่ฝั่งฝั่งขาหนึ่งกับขาสองที่ขากาวกาวเย็นส่วนกาวร้อนนี่เราตัดออกเลยนะครับจริงๆตัดขาดเลยครับ อย่าให้ถึงถึงอ่า ถึงในวงจรอย่าให้ถึงวงจรนะครับก็คือตัดเลย ตัดออกจากวงจรเลยขาสามขาสี่ตัดอย่างนี้เลยครับตัดลายวงจรออก อันนี้ช่างกบมันมี jumper มานี่ช่างกบก็เลยถอด jumper ออกส่วนฝั่งนี้ก็ตัดตรงนี้ลาย pin นี่ขาสามช่างกบตัดออกขาสามนี่คือขาสี่นี่ขาสี่จะไปอย่างนี้มานี่มานี่ ขาสี่เส้นนี้ช่างกบเอามาใส่ไหนเอามาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ครับผม ตรง วี อาร์ นี่ตรงนี้มันจะเป็นอ่ามันจะเป็นอ่า เป็น อาร์ หกร้อย นี่ หกร้อย หกร้อยยี่สิบ โอห์ม อาร์ เก้า กับ อาร์ หนึ่ง เค ที่มันอยู่ร่วมกันนี่ มาต่อเข้าอย่างนี้ อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สิบ อาร์ หนึ่ง เค อาร์ สิบ นี่แหละครับ ต่อตรงนี้ ตรง วี อาร์ เห็นไหมครับ ต่อตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ นี่แหละ ต่อเข้าไปเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยครับผม อันนี้จะช่วยในเรื่องของควบคุมไฟ เพราะว่าเรามี opto ร่วม ปกติเราจะไม่มีสายเงี้ย ช่างกบ modify ขึ้นมาเอง เราจะไม่มีสาย ส่วนสองสายนี่ส่วนมากเราจะต่ออยู่แล้วไง อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม เรามาดูการทำงานว่ามันปรับได้ไหม บางท่าน บางคนช่างบางคนบอกเออมันปรับได้ได้ ได้ครับ ปรับได้ แต่ปรับขึ้นมานิดนึง อ่า เดี๋ยวช่างกบจะต่อให้ดู ต่อให้ดูเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ วี อาร์ อ่ะ ตัวที่เราปรับ ปรับแรงดันตรงนี้ เราตั้งไว้ที่ต่ำสุดเลยนะครับ หมุนไว้ต่ำสุดเลย หมุนมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ไม่ใช่มาหมุนฝั่งขวานะ หมุนมาฝั่งซ้าย ต่ำสุด อ่า ช่างกบจะต่อ ต่อให้ดู หมุนมาต่ำสุด แล้วก็วัดเอาครับผม ว่าต้องการไปเท่าไหร่ ส่วนมากก็ สิบสามโวลต์ จะใส่ไอ้ตัวนี้นะ ตรงไหน ฝั่งนี้ ช่างกบจะต่อไว้หมุนมาต่ำสุดเลยนะครับ จะต่อใส่วงจรเลยแผงตัวนี้เลยครับผม เพราะว่าก่อนต่อตรงนี้เราวัดก่อนนะครับ จริงๆเราวัดก่อน อันนี้ช่างกบวัดแล้ว วัดแล้ว วัดแล้วว่ามัน มันไฟออก ไฟมันจะออกประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดแปด นี่แหละครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดแปด ช่างกบจะวัดให้ดู ออกประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ดจุดแปด นี่แหละครับ เสียบผ่านหลอดโหลดได้เลยนะครับ ผ่านหลอดโหลด อันนี้ช่างกบยังไม่ได้ปรับนะ มันปรับได้ เดี๋ยวจะวัด วัดไฟ จุดนี้ วัด สิบสองโวลต์ตรงนี้นะครับ มันเป็นสิบ อ่า มันเป็น สิบสามโวลต์ เห็นไหมมันอยู่ประมาณสิบ ถ้าถ้าไม่มีโหลดถ้าไม่มีบอร์ดไม่ได้ต่อบอร์ด เมนบอร์ดเข้าไปมันจะได้ประมาณ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด สิบเอ็ดจุดแปด อันนี้ได้โหลดลงเหลือ สิบจุด หกสี่ เราปรับได้ครับ เราปรับปรับแล้วก็ มาวัดดูอีกทีหนึ่งปรับปรับขึ้นปรับมาทางขวามือนะครับ ขึ้นมาเลยปึ๊บ ปรับมาแล้วก็วัดต่อมันขึ้นมาไหม อ่า สิบจุดเจ็ด ไม่ขึ้นปรับอีกนะครับ ค่อยๆปรับนะครับผม มันจะขึ้นมาเอง คือ โอเคได้เท่าไหร่ ให้มันได้สิบสามโวลต์ อ่าเห็นไหมครับสิบสามแล้วนะครับสิบสาม สิบสามจุดหนึ่งสอง มันปรับได้ครับจริงๆเนี่ยสิบสามจุดหนึ่งสองเห็นไหม ได้แล้วนะครับผม ได้แล้วเมื่อกี้สิบ สิบจุดเท่าไหร่อ่ะ สิบจุดกว่าได้แล้วครับก็คือ นี่แหละก็คือวิธีการต่อ แบบแบบละเอียดนิดนึงช่างกบให้จะทำให้ดู นะครับประมาณนี้ มาดูทีวีสิมันได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ คุยกับลูกค้า ตั้งนานว่าจะซ่อมได้ไหม ต้องซื้อ power pack มาอีก ร้อยเท่าไหร่ อยู่แถวบ้านช่างกบร้อยสิบบาทนะครับ จริงๆมันมันทนไม่ทนมันก็อยู่ที่เรา ปรับแล้วก็อยู่ที่ที่ ที่ไอตัวเนี้ย เราซื้อมา มันโอเคไหม ตัวนี้มันเป็นเบอร์ เค สองหกศูนย์หนึ่ง มันประมาณสิบแอมป์นะครับตัวเดิมมันสิบสองแอมป์นะ สิบสอง เอ็น หกศูนย์ ก็คือสิบสองแอมป์หกร้อยโวลต์ช่างกบจะเอาตัวถ้ามันได้ทีวีตัวนี้ไม่เสียนะ นี่ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมมันนะครับ ตัวเดิมมัน นี่นี่ครับสิบสอง เอ็น สิบสอง เอ็น หกศูนย์ อันนี้มันสิบแอมป์ตัวใหญ่ช่างกบจะใส่สิบสาม เอ็น ช่างกบจะใส่ตัวนี้สิบสาม เอ็น โอเคเลยครับตัวนี้ แจ๋วเลย สิบสาม เอ็น เอ็น เอ็ม หกศูนย์ ก็คือสิบสามแอมป์หกร้อยโวลต์ แล้วก็วิธีการวัด นะช่างกบปิดก่อน วิธีการวัด เช็คตัว ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้ ที่สร้างพันให้กับขาเกต วิธีการเช็คง่ายๆก็คือ ตั้งมิเตอร์ที่สิบ สิบโวลต์ เอ ซี นะครับสิบโวลต์ เอ ซี หรือว่าเป็นสิบโวลต์ ห้าสิบโวลต์ เอ ซี ก็ได้จิ้มเลยครับขาเกต เอา MOSFET ออกแล้วก็เช็ค ไอ ซี บริเวณรอบข้างนี้ว่ามันมีขาดมีช็อตมีเสียไหม มีช็อตมีขาดมีเสียมีอ่าไหม้มีรอยไหม้เราก็เปลี่ยนออกให้หมดแล้วก็ มาเช็ค เช็คอะไรล่ะ เช็คไอ ไอ ซี ไอ ซี ก็คือเช็คขา gate ขา gate ตัวนี้ แล้วก็ขา source gate กับ source วัดเลยครับ เอาสีแดงจิ้มจิ้ม gate เอาสีดำจิ้มซอส อ่า มิเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะสวิงเหมือนคลิป คลิปที่ช่างกบเคยลงผ่านมาลองไปดูนะครับ มันจะสวิงวิบวิบถ้ามีสัญญาณพันออกมานะ มาที่ที่ขา gate มันจะสวิงวิบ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 เข็มมันจะสวิงนะครับ คือ gate มาแล้วไม่ต้องไปใช้ scope อะไร ถ้าเป็นสิบ สิบโวลต์นี่จะสวิง สวิงแบบเห็นชัดเลยสวิงเยอะ ถ้าห้าสิบโวลต์มันจะสวิงน้อย เพราะว่ามัน มันแค่จักกี่โวลต์ประมาณสามโวลต์สี่โวลต์เนี่ย เอ ซี นะครับ แบบ เอ ซี เอ ซี ดี ซี ก็ได้ครับ แต่ส่วนมากจะเป็น เอ ซี สัญญาณพันก็ประมาณนี้ ถ้าไม่สวิงก็แสดงว่า อ่า ไอ ซี ตัวนี้เสียมีปัญหา มีปัญหาอยู่ครับผม มีปัญหา หรือว่ามี อ่า ชุดอุปกรณ์รอบๆข้างมันช็อตอยู่ พวกไดโอด พวกทรานซิสเตอร์ พวกนี้ เช็คให้หมดเลยนะครับ ทรานซิสเตอร์ ไดโอด แล้วก็พวก R ยืดไหมขาดไหม R พวกเล็กๆเนี้ย เช็คให้หมดเลยนะครับ ก่อนที่จะมาวัดตัว ไอ ซี อ่า ตัว ไอ ซี ตัวนี้ แต่ MOSFET ตัวนี้มันช็อตไง มันช็อต ส่วนมากน้อยนักที่ว่า อ่า ไอ ซี P พี ดับเบิลยู เอ็ม มันจะไม่เสียนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนเครื่องตัวนี้ ช่างกบได้ทดสอบไปแล้วมันใช้ไม่ได้ครับผม มันเสีย โอ้ย อุตส่าห์ modify modify ไอตัว power supply นะครับผม แล้วดัน ไอ ซี ไอ ซี เสีย ไอ ซี ซี พี ยู ไอ ซี ซี พี ยู เปล่าเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้ ไอ ซี ตัวใหญ่ จะมี ซี พี ยู หนึ่ง ซี พี ยู สอง อันนี้มี ซี พี ยู ตัวเดียว ตัวนี้เสียนะครับ มันร้อน ช่างกบได้จับดูแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดู มันร้อนแล้วก็ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ติดแล้วแต่ว่ามัน มันกด กดไม่ได้เนี่ย ไฟ ไฟครบนะครับ ไฟครบหมด แต่ว่า ไอ ซี มันไม่ทำงาน รู้สึกว่า ไอ ซี จะไม่ทำงาน ไฟ หนึ่งจุดห้า ไฟครบหมดนะครับ เราจะเช็คให้ดู อันนี้เป็น ดี ซี to ดี ซี นะครับผม เป็นชุด อ่า ไอ ซี ตัวนี้มันเป็น อ่า เรียกอะไรอ่ะ สร้างไฟอ่า หนึ่งจุดห้า ไฟ สามจุดสาม ไฟ ห้า โวลต์ในตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะจ่าย สิบสาม โวลต์มาตรงนี้ สิบสาม จากเมนบอร์ดนะครับ ไม่จากไอ้ supply นี่ สิบสาม นี่ครับ สิบสองจุดเก้าห้า ประมาณนี้ครับ สิบสองจุดเก้า สิบสาม นี่แหละครับ นี่ครับ แล้วก็ไฟตรงนี้เท่าไหร่ หนึ่งจุดห้า ป่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง มีนะครับ ไฟตรงนี้เท่าไหร่ ห้า โวลต์หรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้เท่าไหร่ นี่ครับ สี่หรือห้าโวลต์ประมาณนี้ อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วไฟตรงนี้เท่าไหร่ มันจะมี สามจุดสาม เออ อันนี้ สามจุดสาม แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า นี่ครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ห้า โวลต์ ก็ สามจุดสอง โวลต์ นี่ครับ มันครบนะครับ ครบหมด อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง มีครับ มีครบหมดเลย แต่ว่า ไอ ซี ตัวนี้ โอ้โห จับแทบไม่ได้ จับแค่นี้ก็เปิดแป๊บเดียวร้อนมาก เสียนะครับ ไฟไอ้ตรงนี้มันติดอยู่ แล้วไฟมันไม่มาจ่ายตรง T-bar ไอ้ T-con ฟิว ฟิวตรงเนี้ย มันไม่จ่าย นี่ครับ ไม่มี นะครับ ไม่มี มันไม่สั่ง สั่งงานมา หรือว่ามันมีตัวเสียอยู่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องเช็คอีกทีหนึ่ง คิดว่า ไอ ซี ตัวนี้เสียแล้วครับ คำสั่งมันไม่ออกมา ไม่มาจ่ายไฟให้กับตัว T-con นะครับผม ก็เลยคิดว่าเมนบอร์ดมันเสีย แต่ไอตัว supply ใช้ได้ supply มันจะจ่ายแค่ สิบสาม โวลต์รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สิบสาม โวลต์ สิบสาม โวลต์ แล้วก็ P on พี ดับเบิลยู อาร์ P on นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ P P on ครับ มันมีมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเส้นบนนี้ สามจุดสาม นี่ครับ สามจุดสาม มันมีมาอยู่นะครับผม ก็ถือว่า supply จ่ายมาปกติ แต่เมนบอร์ดไม่ทำงานมีปัญหานะครับผม ก็คือเมนบอร์ดเสียพูดง่ายๆ ร้อนมาก มัน มัน มันร้อนเกิน จริงๆมันจะอุ่นๆอ่ะ อุ่นๆแบบเราจับแค่นี้เราจะไม่รู้สึกอันนี้โอ้โห ปี๊ดเข้าในนิ้วมือเลยครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อ่า อันนี้แค่มาอธิบายเรื่องการ modify ชุด power supply นะครับผม จริงๆเมนบอร์ดช่างกบรู้ตั้งนานแล้วว่ามัน มัน มันใช้ไม่ได้ครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สู้ๆครับ อ่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ความขยันอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามช่างกบนะครับผม สวัสดีครับผม